สวัสดีค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นมาให้ชมอีกแล้วค่ะ เป็นซิ่นทอมือของบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ มีมาให้ชม 4 ผืนนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนต่อเชิงยกค่ะ มาดูความสวยงามของแต่ละผืนเพื่อจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ซิ่นหมักโคลนต่อเชิง หัวตัวเชิงแบบฉบับของบ้านเรา อันนี้ลายดาวกระจายเล็กๆสีเหลืองค่ะ บนพื้นโทนสีแดงนะคะ แต่ว่าพื้นเขางานสไลด์เฉดสีค่ะ พื้นแดงน้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลเข้มๆ และอันนี้ก็จะแบบอมชมพูนิดๆ อมแดงค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เฉดน้ำตาลเห็นไหมคะว่าเขาจะมีพื้นที่ มี3ท่อนนะคะ สไลด์เฉดสีค่ะ แล้วก็ต่อเชิงลายมน 16 แบบโบราณค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือมีสีเหลืองสีดำนะคะ สวยๆ ผืนแรกผ่านไปแล้ว ใครมีเสื้อโทนสีเหลืองครีมก็รับไปได้ค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะ เป็นน้องโทนสีเขียวค่ะ ยกดอกลายดอกบัวสีเขียวบนพื้นสีแดงอมชมพูแดงเลื่อๆเลื่อๆค่ะ แล้วก็หัวแดงเนี่ยนกให้ดูลายใกล้ๆชัดๆ อันนี้งานถ่ายจากของจริงนะคะ ส่วนเนี่ย ดอกเป็นลายดอกทานตะวันค่ะเนี่ยสวยเหมือนกันค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ คนไม่ค่อยนำมาทำเป็นตีนจกนะคะ เนี่ยรวมกันแล้วงามค่ะเนี่ยดอกก็จะเป็นโทนสีเขียวเหมือนกัน หัวแดง เชิงแดงเอามาต่อกันงามๆแบบนี้ ใครที่มีเสื้อโทนเขียวหรืออยากได้สีเขียวเหนียวซับก็จัดไปเลยค่ะ ส่วนพื้นนี้นี่สวยๆ อันนี้ก็ พื้นของตัวซิ่นก็จะเป็นงานไล่สีนะคะ เล่นเฉดสีค่ะ ใครที่ชอบสีไม่โดดเด่นมากสีสุภาพสุภาพก็ผืนนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น้องก็จะสวยๆแบบนี้เป็น2ลายนะคะ อันนี้เป็น2ลายใน1ผืนค่ะ แล้วก็ต่อเชิงลายน้ำอ่างสวยๆแบบนี้ค่ะ นกให้ดูลายเชิงใกล้ๆ น้องมีความโดดเด่นสวยงามนะคะ ลายชัดเจนมากค่ะนี่ค่ะ ใครที่ชอบก็ ทักทายสอบถามได้ค่ะ อยากบอกว่าอันนี้เป็นผ้าปูกาวเรียบร้อยแล้ว พร้อมเอาไปนุ่งได้เลย หรือว่าจะไปตัดเป็นซิ่นสำเร็จก็ได้แกะตรงตะเข็บรอยต่อค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผืนสุดท้ายค่ะ ผืนนี้ก็จะลายเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ายกดอกด้วยคนละเฉดสีกันค่ะนี่ค่ะ พื้นเขาก็จะออกอมแดงเนี่ยนกให้ดูเนี่ยคนละเฉดสีกันแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็สวยแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเฉดสีไหนค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะเราค่อยดูตัวซิ่นงานสไลด์เฉดสีแบบนี้ค่ะเนี่ยดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ถ่ายจากของจริงนะคะ นกบอกเลยว่าคือผ้าทุกผืนถ่ายจากงานจริง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นอาจจะมีเพี้ยนบ้างเนื่องจากแสงนะคะ นี่ค่ะแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ของผู้รับชมกับของนกอะค่ะ อาจจะแตกต่างกันนี่ค่ะ อันนี้ก็เชิงซิ่นค่ะเนี่ยสวยๆแบบนี้ สนใจหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยก็ทักทายได้เลยค่ะ นกยินดีเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ ฝากชมผ้าสวยๆของสุโขทัยนะคะ นกเปรียบเทียบให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ เอามาเทียบกันแล้วจะรู้ว่าชอบผืนไหน